โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ให้เคลื่อนไหวไปในขณะที่พิจารณาตัวลูกเองเป็นราชฤชีตลอดเวลา และวันของลูกทั้งหมดจะผ่านไปด้วยความสุข แล้วลูกก็จะได้รับความปลอดภัยจากการถูกทำให้จุกโดยมายา คำถามของเมอรีในวันนี้โอกาสอะไรที่ลูกมีเดี๋ยวนี้แต่จะไม่มีอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้น โอกาสอะไรที่ลูกมีเดี๋ยวนี้แต่จะไม่มีอีก ครั้งหนึ่งหลังจากนั้น คำตอบ เดี๋ยวนี้ลูกมีเวลาสั้นๆ ซึ่งลูกสามารถเพียรพยายามและรับสถานะที่สูงได้โดยการศึกษา ลูกจะไม่ได้รับโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่ง ชีวิตนี้นั้นเป็นชีวิตที่ล้ำค่าและนี่แหละทำไมลูกไม่ควรที่จะมีความคิด ในการที่จะตายเร็วๆในไม่ช้าที่ลูกสามารถได้รับการปลดปล่อย ผู้ที่ได้รับการรบกวนจากมายาหรือมีการทรมานบางอย่างของกรรมเท่านั้นมีความคิดเช่นนั้น ลูกจะต้องมาเป็นผู้พิชิตมายาโดยการจดจำของพ่อ ดังนั้นบาบาพูดว่าลูกไม่ควรที่มีความคิดในการที่จะยกเลิกร่างกายของลูก เพราะว่าร่างกายนี้ที่ลูกนั้นสามารถเพียรพยายามที่ดีได้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก มั่นหมายตัวลูกเองในศิลปะที่พ่อได้สอนลูก ให้เปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นเทพ จุดที่สองอย่าได้ประมาทแล้วมีข้ออ้างที่จะไม่ทำตามสีหมัด เพื่อที่จะได้รับการปลดปล่อยออกจากบ่วงพันธกรรมของลูกให้อยู่ในการจดจำ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ก็คือขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่มีโชคล้านล้านกำลังสองเท่าและ เป็นคนผู้ที่แสดงการกระทำที่สูงส่ง ทำโชคของลูกให้สูงส่ง สามขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่มีโชคล้านล้านกำลังสองเท่าและเป็นคนผู้ที่แสดงการกระทำที่สูงส่งสร้างโชคของลูกให้สูงส่ง การกระทำของลูกนั้นสูงส่งมากเท่าไหร่ เส้นโชคของลูกนั้นก็จะยาวและชัดเจนขึ้นตามนั้นหนทางที่จะทำให้โชคของลูกสูงส่งก็คือแสดงการกระทำที่สูงส่ง ดังนั้นจงมาเป็นคนผู้ที่แสดงการกระทำที่สูงส่งและได้รับโชคของการอยู่อย่างเป็นผู้ที่มีโชคล้านล้านกำลังสองท่าน อย่างไรก็ตามครับพื้นฐานของการแสดงการกระทำที่สูงส่งก็คือการมีสำนึกรู้ที่สูงส่ง โดยการอยู่อย่างรู้สึกตัวถึงพ่อที่สูงส่งที่สุดทั้งหมดแล้วลูกก็จะแสดงการกระทำที่สูงส่งได้เพราะฉะนั้นลูกก็สามารถวาดเส้นโชคของลูกให้ยาวเท่าที่ลูกต้องการ ในชาติเดียวนี้ลูกก็สามารถสร้างโชคของลูกได้หลายชาติ คติพจน์ในวันนี้การทำให้คนอื่นๆมากมายพึงพอใจอยู่กับ ความพึงพอใจส่วนตัวของลูกก็คืออัญมณีแห่งความพึงพอใจการทำให้ คนอื่นๆพึงพอใจด้วยบุคลิกภาพของความพึงพอใจของลูกก็คืออัญมณีแห่งความพึงพอใจอัจฉะโอมชานติ